สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินคริปโต Bitcoin ฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะทำการถอนเงินด้วยนั่นเองนะครับยอดที่ทำการถอนเนี่ยก็ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง สตางค์นะครับผมตรงนี้ราคา Bitcoin เนี่ยกำลังขึ้นสูงนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยหก บาทต่อหนึ่ง Bitcoin ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนครับทำได้ทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ทำเงินอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตแนะนำนะครับวิธีการหาเงิน Bitcoin ฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับในคลิปนี้ผมก็จะสาธิตวิธีการถอนเงินให้ดูด้วยนั่นเองนะครับใครที่สนใจในเรื่องของการทำเงิน Bitcoin หรือว่าสกุลเงินคริปโตฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรถึงจะได้รับเงินของ Bitcoin ก่อนอื่นนะครับผมแนะนำกระเป๋าก่อนแล้วกันเนาะกระเป๋านี้ที่ผมใช้อยู่นะครับเป็นกระเป๋า FaucetPay นะครับใครที่ยังไม่เคยสมัครเลยเนี่ยแนะนำให้ไปสมัครให้เรียบร้อยก่อนนะครับคลิปวิดีโอการสมัครของกระเป๋าผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะครับรวมไปถึงวิธีการสมัครของเว็บไซต์ในการทำเงิน Bitcoin กันด้วยนะเข้าไปดูได้เลยสำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะมาแนะนำและก็อัปเดตให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า bithub dot win เว็บไซต์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บในการทำเงิน Bitcoin โดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์ลิงก์สมัครนะครับผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์สมัครกันได้เลยสำหรับวิธีการสมัครผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับ bithub dot win โอเคนะครับเมื่อเราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูแต่ละเมนูกันเลยนะครับผมก็จะแนะนำทีละเมนูและก็จะถอนเงินให้ดูพร้อมกันเลยนะครับก็กดมาดูที่เมนูด้านซ้ายมือนะครับแผงควบคุมตรงนี้เลยสำหรับแผงควบคุมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของคะแนนของเราว่าเรามีกี่คะแนนในเว็บไซต์นี้ผมมีคะแนนตามนี้เลยนะครับขึ้นอยู่ตรงในกรอบสีชมพูสีเขียวคือยอดในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนทั้งหมดต่อมานะครับในช่องสีส้มนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นในส่วนของพลังงานนะครับที่จะเอาไว้ใช้ในการทำภารกิจด้วยนั่นเองนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบการอ้างอิงหรือว่าการแนะนำเพื่อนสำหรับระบบนี้สามารถทำได้ทุกคนนะครับการแนะนำนะครับขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำอย่างไรในการแนะนำเพื่อนซึ่งการแนะนำเพื่อนนะครับเราสามารถแนะนำได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำได้หมดซึ่งการแนะนำเพื่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการแชร์โดยรูปภาพข้อความแปะลิงก์แปะรหัสโค้ดหรือว่าอะไรต่างๆสามารถทำได้ส่วนใครที่มีเทคนิคในการอธิบายในการพูดนำเสนอสามารถทำเป็นคลิปวิดีโอลงในส่วนของ YouTube อ่า Facebook Fanpage หรือว่า Reel นะครับ Reel ใน Facebook เนาะแล้วก็ TikTok สามารถทำการเป็นคลิปวิดีโอได้นะครับอันนี้ก็อยู่ที่การนำเสนอของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำอย่างไรการแนะนำเพื่อนนะครับเราจะได้รับค่าตอบแทนเป็นค่าคอมมิชชั่นจากรายได้ของเพื่อนทั้งหมดอยู่ที่ ห้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากๆนะครับผมก็เกินครึ่งนะครับผมเกินครึ่งลองไปแนะนำดูได้เลยนะครับต่อมาเมนูที่สองนะครับสำหรับเมนูที่สองตรงนี้จะเป็นในส่วนของการถอนเงินโดยการใช้คะแนนในเว็บแลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงินคริปโตในการแลกเปลี่ยนแลกอย่างไรเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้กระเป๋าที่เขาแนะนำให้เราใช้ในการรับเงินคริปโตนะครับหนึ่งคือ C Wallet สองคือ FaucetPay สามคือ Rupee India สี่คือ Binance ห้าคือ Coinex หกคือกระเป๋าโดยตรงกระเป๋าโดยตรงเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Trust Wallet แล้วก็ MetaMask นะครับน่าจะเป็นสองกระเป๋านี้เนาะไม่แน่ใจว่าใช้กระเป๋าโดยตรงของเหรียญนั้นๆเลยได้หรือเปล่าเป็น Exchange ของเหรียญอย่างเช่นของ Dogecoin โดยตรงของ Tron ของ Ethereum นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมยังไม่ถอนของตรงอื่นนะครับกระเป๋าหลักๆที่ผมใช้ในการถอนเงินเนี่ยผมจะเลือกใช้เป็น FaucetPay กระเป๋านี้เท่านั้นนะครับเพราะว่ากระเป๋านี้มันสะดวกและก็มันง่ายที่สุดนั่นเองนะครับเราก็มาเลือกนะครับในส่วนของกระเป๋าที่เราต้องการจากนั้นเราก็มาเลือกเหรียญที่เราต้องการกดเลือกเหรียญเลยผมก็จะถอนเป็น Bitcoin นะผมก็เลือกเป็นเหรียญ Bitcoin FaucetPay นะครับจากนั้นเนี่ยคำว่ากระเป๋าสตางค์ตรงนี้นะครับผมให้เรานะครับนำอีเมลนะครับของกระเป๋า FaucetPay คือกระเป๋านี้อีเมลไหนที่เราใช้สมัครเราก็นำมากรอกวิธีการดูอีเมลของเรากดไปที่โปรไฟล์นะแล้วก็กดมาที่ตั้งค่าบัญชี ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีอีเมลของเรานะครับเราก็สามารถนำอีเมลตรงนี้ไปใช้ในการรับเงินได้เลยแล้วก็เอาอีเมลของเรานะครับผมวางลงในช่องที่สองนะครับจากนั้นเนี่ยในส่วนของคะแนนนะครับมันก็สายยอดทั้งหมดของเราอยู่แล้วใช่ไหมครับในการถอนเงินเนี่ยเขามีขั้นต่ำของแต่ละกระเป๋าให้เราดูตรงนี้เลย C Wallet หนึ่งล้านคะแนน FaucetPay Coinbase Binance Coinex สองล้านห้าแสนคะแนน Rupee India สิบล้านกระเป๋าเงินตรง ยี่สิบห้าล้าน ในการถอนเงินเนี่ยควรที่จะดูแท็บตรงนี้ด้วยว่าของคุณเนี่ยครบขั้นต่ำตามที่เขากำหนดแล้วหรือยังถ้าครบแล้วก็สามารถถอนเงินได้เลยต่อมานะครับทำการแก้แคปชั่นนะครับตรงนี้จะมีรูปนะครับทั้งหมดห้ารูปเนาะมีธงมีบ้านมีกุญแจมีแก้วกาแฟแล้วก็มีต้นไม้ของเราต้องแก้เป็นต้นไม้แล้วก็เลือกต้นไม้แล้วเราก็กดถอนเงินได้เลยโอเคนะครับมันขึ้นบอกว่าการถอนเงินนะครับของคุณได้รับการดำเนินการภายในสี่สิบแปดชั่วโมงสี่สิบแปดชั่วโมงเนี่ยก็คือประมาณ สองถึงสาม วันนะประมาณสองวันอาจจะสามวันนะครับผมแล้วก็กดตกลงจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นโฆษณาเรากากบาทปิดไปนะครับคุณสามารถถอนได้เพียงแค่ครั้งเดียวในยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณต้องรอเวลาเที่ยงคืนถึงจะทำการถอนได้ตอนนี้เนี่ยเราก็รอการตรวจสอบนะครับในการถอนเงินนะครับประมาณสี่สิบแปดชั่วโมงตามที่เขากำหนดนั่นเองนะครับต่อมานะครับเมนูที่สามคำว่าเงินฝากเลื่อนข้ามเลยนะครับไม่ต้องกดนะแล้วก็มาดูที่การอ้างอิงนะครับก็คือจะเป็นลิงก์ในการแนะนำเพื่อนเราสามารถใช้ลิงก์ตรงนี้ในการแนะนำเพื่อนได้เลยเมนูต่อไปนะครับก็คือก๊อกน้ำนะครับผมในส่วนของก๊อกน้ำตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการกดเคลมคะแนนนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับอ่าโอเคนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเมนูก๊อกน้ำอัตโนมัตินะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการกดเคลมคะแนนฟรีนะครับในการกดคะแนนคะแนนฟรีตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับตั้งแต่ หนึ่งพัน คะแนนถึง ห กพัน คะแนนเลย ไม่มีขีดจำกัดต่อวันนะครับ ในหนึ่งวันเนี่ยเราสามารถกดกี่ครั้งก็ได้สำหรับตรงนี้นะครับ ก็อยู่ที่เวลาว่างของเราว่าเรามีเวลาว่างมากน้อยแค่ไหนในการกดรับคะแนนตรงนี้นะ ต่อมานะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับทำการแก้ captcha ก่อนเลย เลือกรถบรรทุกนะครับ มันจะมีรถสองอันนะ ให้เราเลือกเป็นรถที่มีตู้ตรงนี้เลยนะครับ มีโฆษณาเด้งขึ้นมาเราก็ปิดไปนะครับ กดสะสมรางวัลของคุณได้เลยนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วรอสักครู่นะครับ จากนั้นเนี่ยรอเวลาอีกสามนาทีถึงเราจะได้รับในการกดครั้งต่อไปนะครับ จากนั้นเราก็ไปทำเมนูต่างๆ ต่อมานะครับผมก็เป็นในส่วนของเมนู พี ที ซี ในการกดเว็บไซต์โฆษณา หรือว่าการคลิกเว็บไซต์โฆษณาในการเยี่ยมชมนั่นเองนะครับ ตรงนี้มีทั้งหมด เจ็ดสิบ เว็บไซต์นะครับ จะได้รับคะแนนทั้งหมดอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนนนะครับ ดูตรงนี้ได้เลยในกรอบสีน้ำเงินนะครับ วิธีการทำนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมแล้วเราก็กดเยี่ยมชมตอนนี้ได้เลย นี่ผมเลือกเป็น ห้าร้อย คะแนนนะครับ เจ็ด วินาที พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ จะมีเวลาขึ้นด้านบนตรงนี้นะครับ พอเวลาครบแล้วเนี่ยให้เราทำการนะครับ แก้ captcha นะครับ แล้วก็กดตรวจสอบได้เลยนะครับ พอเรากดตรวจสอบแล้วนะครับ ก็กากบาทปิดไป และเราจะได้รับคะแนนขึ้นมาแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมในการทำก็ประมาณนี้เลย ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะ ในส่วนของเว็บไซต์ต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับการทำแบบสำรวจ ไม่ว่าจะเป็น Time War ซี พี เอ็กซ์ Profit นะครับ เว็บไซต์ต่างๆที่เราเคยรู้จักแล้วก็เคยทำกันอยู่แล้วนะสำหรับการทำแบบสำรวจตรงนี้ลองเข้ามาทำดูได้เลย ต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเมนูลิงก์สั้นนะครับ หรือว่าการแก้ short link แก้เว็บไซต์โฆษณา มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหก เว็บไซต์นะครับ คะแนนที่เราจะได้รับทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ สามแสนสองพันสามร้อยแปดสิบ คะแนน แล้วก็พลังงาน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนนนะครับ วิธีการทำนะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็กดเยี่ยมชมลิงก์ตรงนี้ได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็คือเราจะต้องดูว่าทางเว็บเนี่ยเขามีอะไรให้เราทำต่อไป อย่างเช่น คลิกเพื่อดำเนินการต่อ ถ้าเป็นโฆษณาขึ้นมาเราก็ปิดไปนะครับ แล้วกดคลิกดำเนินการต่อ มันก็จะมีโฆษณา แล้วก็กดใหม่ พอเรากดเข้ามาแล้วเราก็ทำตามขั้นตอนทำตาม step ของเขาได้เลย แก้ captcha นะครับผม โฆษณามันอาจจะแจ้งเตือนเยอะนิดหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นการแก้โฆษณานะครับ นี่ครับ แล้วก็กดไปเนาะ ทำในมือถือเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องค่อยๆทำนะ ค่อยๆทำไปนะครับ กดยืนยันกดดำเนินการต่อได้เลย จากนั้นนะครับผมรอเวลานะครับตามที่เขากำหนด อันนี้เป็นโฆษณาเราก็รอปิดโฆษณานะครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มีเวลานับถอยหลังประมาณ สิบ หรือว่า เจ็ด วินาทีเนี่ยมันก็จะนับตรงนี้ พอครบเวลาแล้วนะครับผมให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มันจะมีคำว่ารับลิงก์กดเข้าไปเลย พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราแก้ captcha อีกรอบหนึ่งเป็นกุญแจเนาะแล้วก็กด verify link เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้รับคะแนนขึ้นมาแบบนี้เลยในการแก้ short link นะครับง่ายๆแค่นี้เลยในการทำนะครับผมต่อมาก็จะเป็นเมนูงานสำหรับเมนูงานตรงนี้เนี่ยยังไม่มีนะด้านล่างตรงนี้จะเป็นการรีวิวนะครับผมในส่วนของการรีวิวของเว็บไซต์นะครับเราสามารถแนบลิงก์ได้เลย เมนูความสำเร็จนะครับตรงนี้เนี่ยก็ จะเป็นในส่วนของภารกิจที่เราใช้งานไปเมื่อกี้ทั้งหมดเลย ถ้าเราทำสำเร็จแล้วทุกอันเนี่ยเราสามารถมากดรับคะแนนเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเมนูก๊อกน้ำอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้จะต้องใช้พลังงานถึง สิบเอ็ด พลังงานในการกดรับคะแนนฟรีทุกอ่า สี่ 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 นะครับผม สี่ร้อยสี่สิบสี่ คะแนน ด้านล่างเนี่ยมันจะมีอ่าเป็นขีดสีน้ำเงินอยู่นะครับ ถ้ามันเต็มหลอดแล้วเนี่ยถึงจะได้รับในส่วนของคะแนนนั่นเอง วิธีการใช้งานแล้วก็การถอนเงินก็ประมาณนี้เพื่อนๆลองไปสมัครทำเงินดูได้เลยนะครับ ตรงนี้ทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ